มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมร้านกาแฟในสวนที่บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีสุดๆ ของนักร้องนักแสดงคุณทรายเจริญปุระ ซึ่งคุณทรายนั้นเธอโด่งดังมากๆ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากภาพยนตร์เรื่องนางนาค สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีการพูดถึงกันว่าเป็นแม่นาคเวอร์ชั่นที่น่ากลัวที่สุดจนทำให้เธอได้รับความนิยมสูงสุดไปเลยในขณะนั้น สำหรับร้านกาแฟของคุณทรายมีชื่อว่าร้าน coffeetree เป็นคาเฟ่สไตล์การ์เด้นหรือเป็นร้านกาแฟในสวนนั่นเอง ร้านนี้อยู่ในย่านติวานนท์ ซอยสาม จังหวัดนนทบุรี เป็นร้านกาแฟที่เป็นส่วนหนึ่งของบ้าน ภายนอกตกแต่งแบบเรียบๆ โดยผนังภายนอกใช้ปูนเปลือย หลังคาทรงจั่ว กระเบื้องลอนโทนสีเทา บริเวณเสารั้วใช้อิฐคลาสสี มีกระจกบานใหญ่ทำให้เห็นการตกแต่งภายในด้วย โดยจุดเริ่มต้นของร้านเกิดจากน้องชายของคุณทราย คุณทอฟฟี่ ภวัตเจริญปุระ ในขณะนั้นได้ลาออกจากงานประจำเพื่อมาดูแลคุณพ่อที่ไม่สบาย พอดีเห็นว่าที่บ้านมีที่ทางสามารถเปิดร้านได้ จึงได้เปิดร้านกาแฟ และมีน้องสะใภ้ช่วยกันทำขนม ส่วนคุณทรายนั้นก็ช่วยทางด้านการสนับสนุนและโปรโมท ในร้านมีทั้ง indoor และ outdoor สำหรับ indoor นั้นมีแอร์เย็นๆ ให้ได้นั่งฟังเพลงเบาๆ การตกแต่งภายในเป็นแบบวินเทจ วัสดุหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็ดูเรียบง่าย ใช้ไม้กระดานสีต่างๆ มาทำเป็นส่วนประกอบของเคาน์เตอร์ โต๊ะ เก้าอี้ โซฟา ได้เน้นของรีไซเคิล เหมือนของเก่า ทำให้ดูมีความวินเทจ ดูอบอุ่นที่โดดเด่นของร้านนี้ก็คือ โซน outdoor ตกแต่งเป็นคาเฟ่ในสวน มีต้นไม้นานาพันธุ์ให้ความร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงามากมาย ให้ความรู้สึกเหมือนได้ทานกาแฟอยู่ในสวนหลังบ้าน ท่ามกลางธรรมชาติอันเขียวขจี สามารถนั่งคุยกัน อ่านหนังสือ ดูกระรอกวิ่งเล่นในสวนได้เลย เมื่อพูดถึงร้านกาแฟแล้ว ที่นี่ก็มีเบเกอรี่โฮมเมดที่ใครหลายๆคนต่างก็ชื่นชอบกัน โดยเฉพาะเค้กที่ลูกค้ายืนยันว่าอร่อยมากๆ ส่วน signature ของร้านนั้นก็คือบานอฟฟี่ที่เป็นกล้วยกับครีมสด และก็ช็อกโกแลต เพราะจะทำไม่หวานจัด ลูกค้าก็จะสั่งเยอะ อีกเมนูนั่นก็คือช็อกโกแลตมูสนั่นเอง เป็นร้านกาแฟที่มีหลากหลายเมนูที่สำคัญบรรยากาศดีมาก ทำให้รู้สึกเหมือนได้หลีกหนีความวุ่นวายจากเมืองหลวงด้วย ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลและภาพจากเพจ Facebook coffeetree ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ